สวัสดีค่ะ พบกับช่องTISA พารวยอีกครั้งนะคะ ช่องที่แบ่งปันทริคดีๆให้กับชาวยี่กีทุกท่านเหมือนเคยนะคะ วันนี้แอดก็ใช้ผลของห้องลอตโต้นะคะ ห้องแดง จากที่สังเกตนะคะ เลขรอบที่ สามสิบเจ็ด ถึงรอบที่ ห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ทริคมาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเคยนะคะ ตอนนี้ก็คือ จะให้สังเกตที่เลข เก้า กับเลข สอง นะคะ จากที่ดูรอบแนวทางวันนี้ก็คือมี เก้า กับ สอง แต่ละรอบสลับไปมากันนะคะ มาเช็คดูซิว่าเอ้ยมี เก้า กับ สอง จริงหรือเปล่า รอบที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ สามสิบเจ็ด เรามาดูกันเลยค่ะ มี เก้า นะคะ อันนี้เราใช้วิ่งบนรูดล่างกันไว้นะคะ เผื่อไปหลักร้อย เก้า มานะคะ สลับกับ สอง เราใช้ เก้า กับ สอง เก้า กับ สอง พอเลขที่สาม เอ่อ รอบที่ สามสิบแปด ดูที่ สอง เข้าไหม สอง มาเด้งเลยค่ะบนล่าง รอบที่ สามสิบเก้า เก้า มา สอง ตัวเลยค่ะ ล่างก็เข้า สอง เก้า กับ สอง เข้า อันนี้เข้านะคะ รอบนี้เข้า เข้า สอง รอบ ต่อไปรอบที่ สี่สิบสอง ก็เข้าอีกค่ะ เนี่ยเราใช้วิธีการสังเกตง่ายๆเลยค่ะ เก้า กับ สอง วันไหนที่เลขสังเกตง่ายๆแล้วก็เล่นแบบพอประมาณนะคะ สอง สอง เข้า ต่อไปรอบที่ สิบเอ็ด เก้า เข้าค่ะ วิ่งบนรูดล่างกันไว้นะคะ ต่อไปรอบที่ สิบสอง อ่ะ สอง มาเหมือนกันนะคะ สอง อ่ะ เก้า ก็เข้าค่ะ ต่อไปรอบที่ สี่สิบสาม สี่สิบสาม เก้า เข้าเด้งค่ะ บนล่าง รอบที่ สิบสี่ สอง มาบนนะคะ เข้าอีก รอบที่ สี่สิบห้า อันนี้หลุดไปรอบนึงเรามาเช็คที่รอบ สี่สิบหก จะเข้าอีกไหมคะ เก้า สอง มาเลยมาพร้อมกันเลย วิ่งบนรูดล่างกันไว้เลยค่ะ รอบที่ สี่สิบเจ็ด เก้า สอง มาทั้งบน เหมยมาล่าง สอง ตัวเลยค่ะ รอบที่ สี่สิบแปด นะคะ สอง มาค่ะ รอบที่ สี่สิบเก้า สอง กับ เก้า เข้าทั้งสองตัวค่ะ รอบที่ ห้าสิบสอง เข้า เนี่ยถ้าเราใช้วิธีการสังเกตเลขเอานะคะ เลขวันไหนที่ง่ายๆ แล้วก็สามารถสังเกตได้เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ